โอ้โหพี่น้อง ตื่นเช้ามากาแฟสักแก้วหนึ่งนะพร้อมกับบรรยากาศ เขียวๆในธรรมชาติเนี่ย มันมีความสุขนะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย เราก็จะเห็นไม้ของเราเนี่ยสวยงามฮะถ้าเราเตรียม พร้อมไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ย ความสวยงามก็จะบังเกิดให้เราชื่นชมระยะยาวเลย นี่คือลิ้นมังกรนะชนิดแถบสีทอง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆก็ มาบรรยากาศกับธรรมชาติน้าเล็กอีกแล้วนะ จิบกาแฟท่ามกลางบรรยากาศสวนนะใครที่ มีสวนเล็กๆน้อยๆนะตื่นเช้ามาเนี่ย กาแฟสักแก้วนะทำให้จิตใจผ่องใสทำให้ บรรยากาศ การเริ่มต้นในแต่ละวันเนี่ย มันถือว่า เป็นสิ่งที่ดีเลย เช้าวันนี้นะมามุมหนึ่งของน้าเล็กที่ เป็นไม้ที่ น้าเล็กปลูกไว้ ถือว่าเป็นไม้ที่ ทนทาน อยู่กับเราได้นานจริงๆไม่ต้องดูแลเยอะนะ อยากรดน้ำก็รดไม่อยากรดก็รดโอ้ไม่อยากรดก็ไม่ต้องรดเนี่ย คือไม่ได้บังคับเรานะ เพราะนั้น สไตล์น้าเล็กก็คือว่า ของนี้ เราเป็นเจ้าของ ไม่ใช่ให้เขาเป็นเจ้าของเรา อย่าให้ ไม้ที่เราเลี้ยงหรือสัตว์ที่เราเลี้ยง เป็นเจ้าของชีวิตเรา เราจะไปไหนไม่ได้เราจะต้องเป็นห่วงเราจะต้องโอ้โหดูแลไม่งั้นเดี๋ยวเขา น้อยใจเฉาตายเงี้ย ไม่ได้ฮะ น้าเล็กเลี้ยงมาหลายปีแล้วรู้ใจกันฮะบอกว่า หน้าแล้งก็ทนทนไปก่อนนะใจเย็นนะ เดี๋ยวหน้าฝนก็มานะ เตรียมให้งามไว้เลยเนี่ยเห็นไหม ก็ อยู่ด้วยกันมาหลายปีก็เข้าใจกันนะเนี่ย ไม้ของเราเนี่ย หลายคนก็จะเลี้ยงตามกระแสนะ ก็แล้วแต่ชอบฮะนะเราก็คือบางคนก็ เลี้ยงไปตามกระแสว่าช่วงนี้กระแสนู้นกระแสนี้มาก็เลี้ยงไปก็เป็นความสุข นะ เราก็ไม่ว่ากันหรอก นะ เพราะคนที่รักเดียวใจเดียวหรือเลี้ยงชนิดเดียวเนี่ย ก็มีฮะนะบางคนก็เป็นเซียนเรื่องของ ลิ้นมังกรนะ บางคนก็เป็นเซียนของ กล้วยไม้บางคนก็เป็นเซียนของไม้ชนิดต่างๆก็แล้วแต่ชอบไง ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน จัดไปฮะนะ กระเป๋าตัวเองนะ สภาพ ความรักความชอบของตัวเอง อย่าให้ใครมากำหนด ถ้ามีคนกำหนดให้เราชอบไอ้นู้นไอ้นี้ มันอาจจะเป็นทุกข์ได้ แต่เขาบอกว่า เขาชอบและเราชอบด้วยอะไรอย่างนี้โอ้โหมันก็ยิ่งไปด้วยกัน ได้สวยเลย นี่แหละ เป็นไงฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศที่ ถือว่าเลี้ยงได้ดีเลี้ยงได้สวยงามได้ทุกสภาพอากาศ เราจะเลี้ยงกลางแดดก็ได้เราจะเลี้ยงในร่มก็ได้นะ เราจะเอาไปประดับในที่ทำงาน ในบ้านในอาคารเนี่ยก็ได้นะเนี่ยนะเป็นไม้ที่ถือว่า ขายออกซิเจนให้เราได้ตลอด ลิ้นมังกรเนี่ย ซึ่งลิ้นมังกรก็ถือว่ามีหลายชนิดมีทั้งใบแบนใบกลมนะ ใบลายใบเรียว ใบสีทอง นะ หรือตระกูล พวก อะไรนะ ว่านงาช้างต่างๆว่านงาช้างลายอะไรเงี้ยโอ้โห สวยๆเยอะแยะ ลิ้นมังกรเนี่ย ไอ้พวก ใบเหมือนไอ้ครีบปลาวาฬอันนี้ก็ เยอะแยะเหมือนกัน แล้วแต่เราชอบ นะ นาเล็กเนี่ย เลี้ยงศึกษานะ เขาอยู่กับเราได้เราอยู่กับเขาได้โดยที่ ต่างฝ่ายต่างไม่เดือดร้อน นี่แหละสไตล์นาเล็กก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูฮะว่านาเล็กเลี้ยงยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดู แรก ใส่กระถางทรงสูง มันก็ สวยดีนะ เห็นไหม ตอนแรกก็ใส่ไม่กี่ต้นทีนี้มันก็เริ่มเต็มขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราต้องใช้เวลานิดหนึ่ง หลายคนจับยัดใส่ทีเดียวเต็ม มันก็ ไปแย่งอาหารกันเองนะมันก็ไม่เจริญงอกงาม เพราะฉะนั้นถ้าเราค่อยๆเลี้ยงนะใจเย็นๆไปทีละนิดทีละนิด นะให้มันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะงามของมันเองเห็นไหม ดูมัน ความงามของมันเกลียวใบ บิดนะเป็นเกลียวสวยงามเลย พอมันโตมันสวยถ้าเราอยากจะจัดสวนจัดบ้านเรายกไปได้เลยฮะเนี่ยยกไปวาง นะจัดมุมต่างๆได้เลย แถมยัง เลี้ยงแบบ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะ เลี้ยงในร่มก็ได้เลี้ยงในแดดกลางแดดก็ได้ได้หมดเลยเนี่ยแบบนี้ มาดูทางนี้ ใครที่เคยได้ดู ต้นนี้ ครั้งแรกเนี่ยใบบิดๆนะเล็กลงเนี่ย มีใบเดียวมีสองใบประมาณนั้น เนี่ย ตอนนี้เริ่มหลายใบแล้ว ก็มีแตกหน่อขึ้นมาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ด้านข้างเนี่ยฮะ ก็ปลูกมาเป็นปีแล้วเนี่ย ใส่หินประดับด้วยสวยงามนะธรรมชาติ ดูฮะสูงเป็นเม็ดแล้วตอนนี้เนี่ย มาดูอันนี้ เห็นไหมฮะมีโพรงไม้มีตอไม้ให้เขาเกิดแทรก เป็นไง มันก็เริ่ม ปรับตัวเข้ากับ โพรงไม้นะเริ่มขึ้นมาแน่นสวยงาม นะ เห็นไหม นี่แหละฮะสไตล์น้าเล็กมีอะไรก็ เอามาประกอบกันนะปลูก เราก็สามารถที่จะเอาไป วางประดับได้นะตามมุมสวนมุมน้ำตกอะไรก็ได้เนี่ย เห็นไหม เป็นอะไรที่ แปลกหูแปลกตานะ นี่แหละ สไตล์น้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ มีของใช้นะ ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้อง วิ่งสรรหาอะไรมากมาย พยายามใช้ของที่มีอยู่ให้คุ้มค่านะ แล้วรู้จักคุณค่าของที่เรามีอยู่ หลายคน ซื้อแต่ของแพงๆมาสวยงามเฉพาะตอนที่มีดอกนะตอนที่คนเห่อคน อยู่ในกระแส พอหมดกระแสก็โยนทิ้ง หรือว่า เอาไป ทิ้งทิ้งขว้างๆนะปล่อยให้ตายพอตายเสร็จก็บอก เลี้ยงอะไรก็ไม่งามเลี้ยงอะไรก็ ไม่รอดเพราะอะไรเราไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจ ธรรมชาติของเขานะ นี่ น้าเล็กเห็นหลายๆคนที่ชอบเอาต้นไม้นะ สวยๆตระกูลพวกไม่ว่าจะเป็น ว่านชนิดต่างๆไม้มงคลต่างๆไปไว้ตามมุมตึกตามอาคารนะ สวยงามฮะ สวยงามเห็นแล้วชื่นใจ แต่ผ่านไปแค่เดือน2เดือนเท่านั้นแหละ หมดสภาพเน่าตาย ซึ่งไม้แต่ละอย่างนะราคาโอ้โห กระถางละหลายร้อย แต่ เขา เห็นแค่คุณค่าแค่สวยงามเฉพาะชั่วครั้งชั่วคราวนะ ผ่านไปก็ตายหมด งั้นก็ฝากไว้ใครที่มีต้นไม้นะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตาม ถ้าเรารู้จักคุณค่าเขา นะดูแลเขาดีๆ ก็จะได้ไม้สวยๆที่ มีคุณค่านะมีราคา มหาศาล เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเราครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ